สวัสดีค่ะ อาหารอร่อยทำเองแบบง่ายๆนะคะ วันนี้นะคะเมนูที่คิดเองเลยค่ะ คิดวันนี้เลยนะ พอดีอยากจะกินนะคะ ผัดที่มีกุนเชียงหัวหอมใหญ่แล้วก็ไข่เค็มนะคะ ชื่อเมนูจานนี้ก็คือ กุนเชียงหอมใหญ่ไข่เค็มค่ะ ก็รสชาติอร่อยปรุงตามที่เราชอบอะค่ะ ก็เรียกว่าอร่อยเด็ดเลยละค่ะ มาดูกันต่อไปนะคะ ว่ามีส่วนผสมของอะไรกันบ้างค่ะ มาดูส่วนผสมกันนะคะสำหรับกับข้าวในวันนี้นะคะ อา อาหารอร่อยๆทำเองแบบง่ายๆค่ะ อันนี้คิดเองเลยค่ะสำหรับ เอ่อ อาหารมื้อนี้นะคะ ก็จะมีส่วนผสมดังนี้นะคะ หัวหอมใหญ่หนึ่งหัวนะคะ หั่นแล้วนะ ใครจะหั่นอย่างไรก็ได้เอาที่ชอบเลยค่ะ ต่อมาก็คือกุนเชียงนะคะ อันนี้กุนเชียงหนึ่งท่อนนะ หั่นเป็นลักษณะนี้นะคะ หรือเพื่อนๆจะหั่นเป็นลักษณะแบบที่เพื่อนๆชอบก็ได้ค่ะนะ แล้วก็ไข่เค็มหนึ่งฟองค่ะ นี่คือส่วนผสมสามอย่างนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คงเป็นน้ำมันพืชนะคะ แต่น้ำมันพืชก็จะ ใส่ในระหว่างที่กำลังจะผัด แต่น้ำมันพืชจริงๆใช้ไม่เยอะนะคะ เล็กๆน้อยๆค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ตั้งกระทะบนเตานะคะ นี่คือกระทะนะ และอันนี้คือส่วนผสมที่เตรียมไว้ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็ใส่น้ำมันพืชค่ะ น้ำมันพืชลงไปนะ เอาไม่เยอะนะ เพียงเล็กๆน้อยๆค่ะ ใส่ไปประมาณนี้นะ เล็กน้อยนะคะ เล็กน้อยหรือเปล่าคะเพื่อนๆ ต่อมานะ เราก็จะเตรียมผัดนะคะ เตรียมการผัดกันเลย นี้อาหารแบบง่ายๆเลยนะคะ ทำได้ง่ายๆค่ะ วัตถุดิบนะ มีไม่กี่อย่างนะคะ ค่ะ ก็มาต่อกันกันเลยค่ะ จากนั้นก็ กุนเชียงนะคะ เดี๋ยวรอให้กระทะร้อนสักนิดนึง ให้น้ำมันแบบร้อนหน่อยนึงนะคะ ก็นำกุนเชียงลงไปเลยนะคะ ลงไปผัดค่ะ เทลงไปเลยค่ะ โอเค ลงไหมคะ เดี๋ยวนะ ไม่ลง ก็ใส่กุนเชียงลงไปนะ แล้วก็ทอด นิดนึงนะคะ อุณหภูมิแล้วแต่ทางเพื่อนๆนะคะ ว่าอาจจะใช้ระดับไหนไฟแรงระดับไหนนะคะ ผัดจนกุนเชียงสุกนะคะ พอกุนเชียงนะคะเริ่มสุกนะคะเหลืองนิดหน่อยนะคะอ่าโอเคเราก็นำ หัวหอมใหญ่ใส่ลงไปนะคะ หัวหอมใหญ่ใส่ลงไปเลย หัวหอมใหญ่ใส่ลงไปนะคะโอ้โหเสียง ดังสนั่นเลยแล้วก็ผัดคลุกเคล้า ให้เข้ากันนะคะโอเค ผัดให้เข้ากันเลยค่ะผัดให้เข้ากันเลยค่ะโอ้โห เสียงโอเคมากเลยนะคะ อ่า ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะระหว่างผัดนะคะเราก็เติมน้ำลงไปสักเล็กน้อยด้วยนะคะ เติมน้ำลงไปนะคะสักเล็กน้อยเติมลงไปเลยโอเคโอ้โห เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะคะ เมื่อเติมน้ำแล้วนะคะผัดให้เข้ากันนะคะ เราก็ใส่ซอสปรุงรสลงไปอันนี้ไม่ได้ใส่น้ำปลานะคะใส่ซอสตามชอบเลยค่ะว่าจะเอาแบบเค็มมากเค็มน้อยนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทราย ทางช่องนะคะจะใช้น้ำตาลทรายแดงค่ะใส่ไปตามชอบนะคะหวานมากหวานน้อยใส่ลงไปกันเลยนะคะอันนี้เอาสองช้อน โอเค นะคะและเราก็ผัดคลุกเคล้านะให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันเข้ากันนะคะอ่า ปรุงรสตามชอบสุดท้ายนะคะเราก็ใส่ไข่เค็มนะที่เตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ โอเคแล้วก็ผัดคลุกเคล้านะคะไข่จะเอาแบบเอ่อยังไงอะ แบบเป็นลูกๆเป็นชิ้นๆนี้ก็ได้นะคะหรือใครจะหั่นก็ได้นะอ่า แต่ทางช่องจะใช้ แบบนี้เลยค่ะผัดแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ ตักใส่จานนะคะได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะตักใส่จานนะคะพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะหน้าตานะคะอาหารจานนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ